เพื่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวฟังเลยนะครับ ต่อไปเลย
ไอ้ย้อยไปไหนเนี่ยเขาจะร้องอีกเพลงชิบหายนะไอ้ย้อยไอ้นั่นนะไม่ได้เห็นแดนเซอร์ไม่ได้
นี่อ่าอีกเพลงหนึ่งเลยครับ
ใช่ไหมครับใช่เพลงนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
เพลงนี้ชอบเลยชอบเป็นการส่วนตัวด้วย เกิดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ อย่างนี้ รักเพียงข้ามปีก็มีอารมณ์ สลาย ไม่นึก ไม่ฝัน หน้ามาเนี่ย รวดเร็วง่ายได้ มันยากที่ต้องทำใจ ส่งเธอไปตามหาความฝันเคยวาดหวัง สองเดือนแล้วยังไม่เคยมีข่าวเงียบหาย เจอเธอ อีกครั้ง บนหนังสือพิมพ์เล่มใหญ่ ได้เป็นดาราดังฝัน นางลอย เจ้าลอยจากกัน เป็นชาวสวรรค์ ไม่หันมามองชาวดิน นางลอย เจ้าลอยจากกัน เป็นชาวสวรรค์ ไม่หันมามองชาวดินขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับแล้วก็ไอ้คนล่าสุดนี่ก็ให้แล้วไม่คืนนะ บอกเลย
คุณย้อยอยู่ที่ไหนคุณครอบเรียกครับคุณครอบเรียก
จากใจของพี่พี่ยังรักเธอ เสมอ โชคดีของเธอแล้ว ที่ได้โบกโบยบิน เมื่อเธอได้ดี ลืมตนว่าคนเดินดิน ก็ยินดีด้วยนางลอย นางลืม เจ้าลืมฝั่งคงเจ้าลืมทุ่ง ทองเคยได้ขอความรักร่วมกัน นางลอย เจ้าลอยจากกัน อยู่บนสวรรค์ ไม่หามามองชาวดิน นางลืม เจ้าลืมฝั่งคงเจ้าลืมคุ้มครองเคยได้ขอความรักร่วมกัน นางลอย เจ้าลอยจากกัน เป็นชาวสวรรค์ ไม่หามามองชาวดิน อยู่บนสวรรค์ ต่างชั้น กับเราชาวดิน ขอบคุณนะครับ
ปรบมือให้ศิลปินทีมงานนะสอนรามน้ำเพชรหน่อยครับ
เดี๋ยวฟังนี่เพื่อนผม